สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของไอร์แลนด์นะครับ5ทุ่มตรงอันดับ 7 ครับเดอรี่ซิตี้พบจ่าฝูงแชมร็อกโรเวอร์สนะครับเดอรี่นี่ restart กลับมาในชนะ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนแชมร็อกนี่กลับมานัดเดียวก็ถล่มฟินฮาร์ปมา 3-1 ฟอร์มดีต่อเนื่องนะ5เกมล่าสุดที่พบกันครับแชมร็อกชนะ 4 เสมอ 1ไม่เคยแพ้เดอรี่เลยฟอร์มเหนือกว่าชัดเจนนะครับดูเจ้าถิ่นเดอรี่วันนี้ใช้เคเดนคอลครับกาเดโรบูมาและเจมส์อาคินทุนเดนะครับส่วนแชมร็อกโรเวอร์สมีโรเบโตโลเปสครับเดลันวัตส์และตัวรุกเป็นอารอนกรีนนะครับคู่นี้แชมร็อกบุกไปเสมอตายหมู่แต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามนี่เฮกันลั่นๆซึ่งดูแล้วพวกเขาฟอร์มดีกว่าเดอรี่ซิตี้ชัดเจนนะครับ1ประตูเพียงพอเลยครับวันนี้มองทีมเยือนครับแชมร็อกโรเวอร์สครับ อันนี้คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์แชมร็อกโรเวอร์สฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ